ผลิตภัณฑ์ของเราคือหมวกเลเซอร์ปลูกผม PRIME ใช้ลดอาการผมร่วงผมบางจากกรรมพันธุ์โดยการใช้แสงเลเซอร์ในการรักษา มีการทำการทดลองทางคลินิกโดยคณะแพทย์ของโรงพยาบาลรามาธิบดี ตลอดจนได้รับการสนับสนุนจาก สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือ NIA จากการเข้าร่วมโครงการทำให้เราสามารถเข้าใจถึงความต้องการของลูกค้า มีการตรวจสอบและการสื่อสาร message ถึงลูกค้าอย่างถูกต้องทำให้ลูกค้ามีความมั่นใจในตัวสินค้าว่ามีความปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ทำให้สามารถต่อยอดธุรกิจจำหน่ายผลิตภัณฑ์และสินค้าของเราได้อย่างต่อเนื่องครับ ขอเชิญชวนท่านผู้ประกอบการที่มีนวัตกรรมไม่ว่าจะเป็นทางด้านผลิตภัณฑ์หรือทางด้านสินค้า เข้ามาร่วมโครงการเพื่อได้รับการโคชชิ่งในส่วนที่ท่านมีปัญหาทางด้านธุรกิจจะได้ทำการสื่อสารที่ถูกต้องเข้าใจลูกค้าที่ถูกต้องเพื่อต่อยอดธุรกิจของท่านเพื่อให้ประสบความสำเร็จขอบคุณครับ